คำเตือนจากทางทิสโก้มานะครับว่าตลาดหุ้นของฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นจากปัจจัยเสี่ยงรอบด้านที่เขาเจออยู่โดยเฉพาะในตัวประเทศของเขาเอง มีความเสี่ยงที่ตลาดหุ้นอาจจะย่อตัวลงมาได้อีกประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้าซึ่งแน่นอนว่ามันหมายถึงว่าก็คงจะเขย่าทำให้ตลาดทุนทั่วโลก มีความเสี่ยงจะปรับฐานตามไปด้วยครับคุณคมสอนประกอบผลหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้บอกว่าถ้าเราไปดูตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปัจจุบันที่อยู่สูงเกิน สี่พัน จุด แล้วก็มีอัตรา พี อี หรือว่าอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรสุทธิที่สูงกว่า สิบแปด เท่า เป็นระดับที่ทิสโก้มองว่ามีโอกาสจะปรับขึ้นต่อได้จำกัดนะครับ แล้วก็เป็นระดับที่ควรจะลดน้ำหนักการลงทุน เพราะว่าถ้าเราดูจากประเมินปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆ ดัชนียังมีความเสี่ยงขาลงประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้า จากระดับปัจจุบันนี้ครับความเสี่ยงขาลงที่ว่านี้เป็นไปตามการปรับลดลงของการคาดการณ์ผลกำไรบริษัทจดทะเบียนที่กำลังเจอกับแรงกดดันหลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกคือการที่มีต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งจากผลของการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ การขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารพาณิชย์เพื่อแก้ปัญหาเงินฝากไหลออกจากภาคธนาคารในช่วงที่ผ่านมา ข้อที่สองครับปัญหาการขาดแคลนสภาพคล่องในภาคธนาคาร ซึ่งทำให้การปล่อยกู้มีความระมัดระวังมากขึ้น จนอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง และข้อที่สามครับ คือการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจที่สะท้อนผ่านดัชนีภาคการผลิต หรือว่า ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบหก จุด ในขณะที่ผลสำรวจนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าผลกำไรจะยังคงทรงตัวเท่ากับปีที่แล้ว ก็หมายความว่าการคาดการณ์ผลกำไรอาจจะต้องมีการปรับลดลงอีกในอนาคตครับนอกจากนี้ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้คาดการณ์ด้วยว่าสภาพคล่องจะกลับมาลดลงอย่างต่อเนื่อง และนี่จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นโลก เพราะว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าดึงสภาพคล่องออกนะครับในอัตรา หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนตามแผนเดิม ขณะที่ปัญหาสภาพคล่องในภาคธนาคารของสหรัฐที่ผ่อนคลายลง จะทำให้ธนาคารพาณิชย์ที่ใช้วงเงินกู้ฉุกเฉินจากเฟดเพื่อเสริมสภาพคล่อง เริ่มทยอยคืนเงินกู้ดังกล่าวครับและสุดท้ายก็คือการตกลงเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐสภาสหรัฐ คาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงมิถุนายนต่อเนื่องถึงกรกฎาคม และก็จะทำให้รัฐบาลของสหรัฐกลับมาออกขายพันธบัตรเพื่อกู้เงินจากตลาดเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งอุปทานของพันธบัตรที่เพิ่มมากขึ้น จะเป็นการดูดซับสภาพคล่องออกจากตลาด แล้วทำให้บอนด์ยิลด์กลับมาเพิ่มขึ้นอีกด้วย ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นของสหรัฐอาจจะมีปัจจัยหนุนก็ตามครับ จากประเด็นที่ว่าเฟดมีโอกาสจะกลับมาลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แต่ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้ประเมินว่าปัจจัยบวกที่ว่านั้นถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นปัจจุบันเยอะแล้วครับ จากสถิติในช่วง สิบสอง เดือนหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ย ค่า พี อี ของตลาดหุ้นสหรัฐจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละสิบ ถ้าเราไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคม ซึ่งตลาดเริ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะกลับมาลดดอกเบี้ยก็พบว่าค่า พี อี ของตลาดนั้นเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณร้อยละแปด สะท้อนว่าตลาดได้ซึมซับปัจจัยบวกดังกล่าวไปมากแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ